Certools F เจ็ดห้าศูนย์ มันจะกรองความละเอียดสูงสุดทำให้ flow อากาศผ่านได้ดีขึ้น การที่เราจะกรองได้ค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งน้ำมันและเศษเหล็ก ซึ่งคือตัวท็อปสุดของกรองกลางสายในยุคปัจจุบัน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือเราอยู่กับที่ตัวกรอง Certools นะครับ เป็นตัวใหม่ก็คือเป็น F เจ็ดห้าศูนย์ เป็นชื่อรหัสของเขานะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเอามาไว้อยู่ตรงไหนครับ เอามาไว้อยู่กลางสายแทนกรองรุ่นเก่าๆที่เราใช้กันสมัยก่อนนะครับ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นกรองกลางสายที่มันเป็นสแตนเลส แต่ตอนนี้ด้วยความที่ สินค้าจากต่างประเทศนะครับเข้ามาค่อนข้างเยอะ เราก็เลยมองว่าไหนๆจะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ตัว Certools เนี่ยมีกรองอยู่หลายรุ่นหลายแบบ แต่ผมมองว่าตัวที่ดีที่สุดนะครับและเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดปัญหาไอ้เรื่องแก๊สสกปรกนะครับแล้วก็มีน้ำมันด้วย ซึ่งซึ่งตอนนี้เราแก๊สมันไม่เหมือนกับ สิบ ปีที่แล้ว หลายๆ คนคงเคยได้ยินในวิดีโอเก่าๆที่ผมพูดเอาไว้ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะมาคุยกันว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไง ตัวกรอง F เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยครับก็เป็นวัสดุพิเศษนะครับที่ทำจากพลาสติกนะครับที่น่าจะเป็นตระกูลพวกไนลอนซิกแล้วก็มีผสมเคมีบางอย่าง เพื่อให้ผ่านการ รับรองกฎหมายจากมาตรฐานพวก อี ซี อี หกสิบเจ็ด อาร์ ศูนย์ หนึ่ง แต่สิ่งสำคัญนะครับมันต้องทนอุณหภูมิและทนความดัน และมันต้อง ทนการกัดของเนื้อแก๊สได้ มันก็จะมีกรองอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในตลาดนะครับที่จะคล้ายๆนะด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยที่มองเนี่ยจะมีความสูงที่สูงกว่า จะมีความอ้วนที่อ้วนกว่า วัสดุด้านในครับในตัวกรองจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า วัสดุของ Certools เนี่ย F เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นไฟเบอร์กลาสแล้วก็มันมีตะข่าย มันจะรองรับแรงดันที่ดีกว่า แล้วก็มันจะทำให้ flow rate ของแก๊สเนี่ยดีกว่า หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปปรับแรงดันหม้อต้ม เวลาแก๊สมามันจะ flow สะอาดกว่า ในส่วนของการทำงานของกรองตัวนี้ครับ หน้าที่เนี่ยก็คือว่าเวลามันมีแก๊สเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับ ด้านข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะมีระบบที่พาก๊าซเข้ามา พอเนื้อก๊าซเข้ามาเป็นไอปุ๊บเนี่ย มันจะมีการเป็นมีการเป็นน้ำมันมาผสมด้วย มันก็จะเรียบมาทางนี้จน มันมาติดกับตัวที่เขาเพิ่มเข้ามาที่จะติดจากในกรอง พอทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันออกแบบให้เหมือนกับเป็นทางไหลของน้ำมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมาตกที่ขอบ ขอบด้านข้างของตัวกรอง แล้วน้ำมันจะค่อยๆไหลลงไป ตรงกรองที่ปิดเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะมีรูอยู่สี่รูนะครับ ตรงเนี้ยพอมันลงด้านข้างเนี่ยน้ำมันจะลงไปที่รูด้านนี้ เวลาที่กรองเข้าไปอยู่มันจะอยู่ด้วยรูปแบบลักษณะแบบนี้ครับ ตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงช่องว่างตรงนี้ครับ มันมีความสูงกว่า นั่นหมายถึงว่ามันสามารถดักน้ำมันได้ในปริมาณที่มากกว่า อายุการใช้งานก็จะยืดนานกว่า หรือว่าอย่างน้อยคุณสมบัติเวลาที่น้ำมันมันลงไปแล้วมันเกิดแรงดันเนี่ย เวลามันจะตีขึ้นมาเนี่ยน้ำมันตรงนี้มันจะไม่ตีขึ้นมาโดนด้านบน ตัวกรองเนี่ยผมผ่าให้ดูนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะมาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีพลาสติกในการคุมด้วย ดังนั้นเวลา น้ำมันมันสวิงไปโดนขอบมันไหลลงไป เวลามันถูกตีขึ้นมา มันจะถูกดักด้วยอันนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อปกป้องให้น้ำมันเนี่ยไม่โดนตัวกรอง ดังนั้นเวลาที่มันลงไปปุ๊บเนี่ยแก๊สสะอาดจะผ่านเข้าที่ช่องนี้ และขึ้นมาด้านบนครับ แล้วก็ ถูกออกไป นี่คือ การที่เราจะกรองได้ค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งน้ำมัน และเศษเหล็กนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันมันมันคือตัวท็อปสุดของกรองกลางสายในยุคปัจจุบันที่มีแล้ว ครั้งต่อไปที่เราเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็คือเอาแค่เฉพาะตัวเนี้ยเปลี่ยนเข้าไป กรองก็แค่หมุนออกนะครับ แล้วก็ ใส่ฝาในชุดจะมี O-ring มาให้ขันปิดนะครับ แค่นี้จบแล้ว ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆ ตรงหัวมันก็จะมี in เข้าทางไหนแล้วก็ออกทางไหน ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้การเปลี่ยนกรองครั้งหน้าเนี่ย มันได้ของคุณสมบัติที่ดีขึ้น สิ่งที่เราซื้อเนี่ยบางทีมันใช้คำว่ากรองแก๊สก็จริงนะฮะ แต่ สิ่งที่เราได้ประโยชน์จากมันเนี่ยตรงนี้คือเรื่องสำคัญ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าในยุคต่อไปเนี่ยคือมันจะมาเรื่องนี้แล้วในวันที่แก๊สบ้านเราค่อนข้างสกปรกมากๆ แล้วก็เราเองเนี่ย ทุ่มพัฒนาและวิจัยและจดจ่อกับเรื่องพวกนี้มาเป็นเวลาเกือบสองปีสามปีแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นเรามี Data มีข้อมูลจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ คือมันจะถูก disrupt เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้กัน คือจริงๆตัวเนื้อกรองมันเนี่ยนะครับของ Certools เนี่ยสามารถใช้เป็นตัวกรองกระดาษได้ด้วยนะครับซึ่งราคาจะถูกกว่าค่อนข้างเยอะเลย แต่ทีนี้เราก็เลยมองว่าไหนๆเราทำแล้วนะครับคำว่าถูกกว่าเยอะมันก็คือหลักแบบนิดเดียวนะครับจากอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เป็นกระดาษจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้า สามร้อย อะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นเราก็เลยมองว่าไหนๆเราทำแล้วเนี่ยใช้เป็นตัว glass fiber ไปซะเลยดีกว่า เพราะว่าเวลามันเข้ามาอยู่เนี่ยมันก็จะปกป้องได้ดีกว่า แล้วก็เวลาการจูนเวลารอบสูงๆเนี่ยมันไม่ทำให้แรงดันมันตกนะไอสาเหตุที่บางทีแรงดันมันตกเนี่ยมันเกิดจากวัสดุของกองของกระดาษตรงนี้เหมือนกันนะครับพอมันเกิดการตกแรงดันตกที่รอบปลายเนี่ยมันจะทำให้หัวฉีดจ่ายเพี้ยนนะครับแล้วก็มันจะทำให้เกิดเชื้อเพลิงบาง อาจจะเป็นปัญหาเรื่องวาล์วยันหรือเครื่องยนต์เกิดมีปัญหาตามมาอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งสำคัญก็คือการปกป้องอุปกรณ์ทั้งหมดของอุปกรณ์แก๊สเนี่ยไหนๆเราจะใส่แล้วครับเหมือนกับเราซื้อกรองอากาศที่ดีที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยเราใส่กรองที่ดีเข้าไปซะทีเดียวเราก็จะมั่นใจกับตรงนี้ได้ การติดตั้งในครั้งแรกนะครับถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปก็เพิ่มเงินนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ปกป้องคุณตั้งแต่วันแรกเลย ต่อไปนี้ในเรื่องของการติดตั้งในในชุดที่ติดตั้งเราติดตั้งกันที่ร้านเนี่ยส่วนมากจะเปลี่ยนเป็นกรองตัวนี้หมดเลยครับ